การขยายม่านตาก่อนการ ตรวจเพื่อทำเลสิกนั้นมีความสำคัญมากนะคะ โดยความสำคัญนี้เกิดขึ้นสองอย่างด้วยกันค่ะ อย่างแรกก็คือว่าการขยายม่านตาจะทำให้เรานั้นสามารถตรวจตาได้อย่างละเอียดเลย เป็นที่ทราบกันนะคะว่าคนคนหนึ่งจะทำเลสิกได้นั้นเนี่ยลักษณะของลูกตาต้องสมบูรณ์ทั้งที่กระจกตาแล้วก็ด้านหลังลูกตาหรือจอตานั่นเอง ซึ่งสิ่งที่จะทำให้เราตรวจจอตาได้อย่างชัดเจนนั้นก็คือการหยอดยาเพื่อเปิดม่านตา เมื่อเราเปิดม่านตาแล้วหมอก็จะสามารถส่องเข้าไปดูได้ว่าที่จอประสาทตานั้นมีรูฉีกหรือเปล่า มีขั้วประสาทตาที่โตแล้วเสี่ยงต่อการเกิดต้อหินหรือไม่ มีเบาหวานขึ้นตาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เราจะต้องดูเพื่อให้ดูว่าตานั้นเนี่ยมีองค์ประกอบที่สุขภาพดี และทำให้เราตัดสินใจที่จะทำเลสิกให้ได้หรือเปล่านะคะ ส่วนข้อที่สอง อันนี้เป็นหัวใจสำคัญมากๆเลยที่คนที่อยากจะทำเลสิกต้องขยายม่านตา การวัดสายตานะคะ ด้วยเครื่องนั้นก็สำคัญ การวัดสายตาด้วยคนนั้นก็สำคัญ แต่เมื่อเรามาวัดสายตาจะทำเลสิกแล้ว การวัดสายตาในทุกๆอย่างนั้นต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกัน และการวัดสายตาหลังการขยายม่านตาก็มีความสำคัญเหมือนกัน อันนี้เราเรียกว่า Cycloplegic Refraction คือตาคนเราเนี่ยศักยภาพของกล้ามเนื้อตาจะสามารถเพ่งได้ บางครั้งเราจะต้องหยอดยาเพื่อตัดการทำงานเพ่งของกล้ามเนื้อตานี้ออก จึงจะได้ทราบว่าค่าที่แท้จริงเป็นอย่างไร และนี่ก็คือเมื่อหยอดตาแล้วเราวัดสายตาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง เราเรียกว่า Cycloplegic Refraction คือค่าสายตาที่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำงานของกล้ามเนื้อตา ไม่เกี่ยวข้องกับการเพ่งนั่นเอง ในการที่เราจะทำเลสิกนั้น ค่าของการวัดสายตาในทุกๆอย่างนี้จะต้องเป็นไปในแนวทางเดียวกัน จึงจะทำให้เกิดความแม่นยำได้ ก็คือว่าการวัดด้วยเครื่อง การวัดด้วยคนทั้งก่อนและหลังขยายม่านตานั่นเองนะคะ และนี่ก็คือหัวใจสำคัญค่ะของการขยายม่านตา การขยายม่านตาจึงต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องทำก่อนการรักษาสายตานั่นเองนะคะ ไม่แปลกใจเนาะ ต้องยอมตามัวกันละค่ะ เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำแล้วก็ได้ตรวจตาอย่างละเอียดนั่นเองค่ะ